มาอัปเดตอาการน้องเมย์1ขวบ9เดือนนะครับที่ครอบครัวเนี่ยไปฝากเลี้ยงไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรากฏว่าโดนผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับทำนู่นนี่นั่นจุดๆๆจนตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับห้อง ICU นะฮะทุกคนล่าสุดเนี่ยนะครับมีการ แจ้งมานะครับของทีมแพทย์เนี่ยนะครับว่า น้องเนี่ยนะครับน่าจะ ไม่ไหวแล้วทุกคนอันนี้คือเราต้องพูด ความจริงกันนะครับทุกคนก็คือน้องไม่น่าจะ ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอาการน้องค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์สีแดงแบบแดงมากๆนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าตัวเริ่มซีดอะไรต่างๆแล้วนะครับก็เดี๋ยว รอคุณหมอ พยายามอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับสำหรับน้องเมย์นะครับทุกคนแล้วก็ขอให้กำลังใจครอบครัวของน้องด้วยนะครับส่วนคนที่ทำตอนนี้ก็ยังคงปฏิเสธนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับนะครับแล้วก็อ้างว่าน้องเนี่ยตกบันไดเองและที่สำคัญไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยนะครับยังไงฝากทุกคนติดตามเรื่องนี้คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเรื่องนี้ถึงโต๊ะหมัดกันด้วยครับ